โทษนะ
โดนหมัดหรือโดนศอกแต่หมัดเมาก่อนหมัดเมาก่อนแต่ล่วงนี่ศอกไม่ใช่เหรอ
หมัดครับหมัด ผมโดนหมัดมือก่อนครับ
เดี๋ยวให้กิ่งซางเล็กไปแก้มือให้ รอก่อนนะกัปปิตัน
กิ่งซางบอกรอไปก่อนรอยาวๆเลยน้ำหนักคนละเรื่อง
กิ่งซางเล็กแก้มือ
อ่า
มัน เกิดอะไรขึ้นบอลว่าในไฟนี้
ก็พี่เขาจุกจิกเขาหนักครับเขาชกยากด้วยแหละ
หรือเขาก็หนักจริงเออชกยาก เออ
ครับก็ยอมรับว่าพี่เขามาดี
อืม
ครับเราก็ยอมรับว่าเราแพ้เขา
อืม
สู้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม แล้วบอลหลังจากนี้นี่เราต้องควรชกในเวทเท่าไหร่ดี
ครับ
หลังจากนี้บอลควรชกน้ำหนักเท่าไหร่ดีที่เราอยากจะชกอ่ะ
น้ำหนักนี้ก็ได้ครับ38 39นะ
แต่ก็ยอมรับว่าวันนี้พี่เขาแกร่ง
ยอมรับครับ ครับ
เจ็บตรงไหนบ้างไหม
แพ้ครับ ก็เจ็บเจ็บอยู่ครับ
หมัดไอ้โดนตรงคางโดนตรงไหนบ้าง
ไม่ครับเจ็บ
ขาเป็นไงบอล
ขาเจ็บไหม
ครับ
ถ้าดูว่าความหนักเขาจะหนักกับพวกธนนชัยอะไรชุดนั้นไหม บอลว่าหนักกว่าไหม
เขาคมกว่า
คมกว่า
ครับ
อยากจะขอโทษใครไหมที่วันนี้
ก็ขอโทษทุกคนครับขอโทษป๋าสมานขอโทษเซเต้ครับขอโทษเทรนเนอร์ทุกคนครับก็ขอโทษทุกคนครับวันนี้สู้ได้จริงครับก็ยอมรับครับ
เต็มที่เต็มที่นะ สู้ๆน้องชายพี่ยังให้กำลังใจแสงมณีเสมอ
อย่างน้อยก็มีพี่ออสมาคอยให้กำลังใจ
ถูกต้อง ถูกต้อง พี่จะอยู่ข้างแสงมณีตลอด
นี่
แต่เวลาแสงมณีไปไหนก็ต้องให้พี่อยู่ข้างบ้าง อย่าไปคนเดียว นะไปร้านลาบเป็ดอะไรแบบนี้ สู้เต็มที่นะ ไม่เป็นไร
พูดแสงมณีเขินเลย
เออ
เขินเลย
อย่าร้องไห้นะ
จะร้องไห้ อย่าเพิ่งกลับจะกลับยังเนี่ย
ก็
ก็
เดี๋ยว
รอดูน้องกันก่อนเออ
ครับ
พี่หมานว่าไงบ้างเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรครับป๋าแกครับไม่เคยบ่นหรอกครับ
อืม
ป๋าไม่เคยบ่นพี่เต้ก็ไม่เคยบ่นครับ
อืมแพ้ชนะมันเกมกีฬาอยู่แล้วนะ
ใช่
ทีมรักกีฬาเคยชนะบ้างแพ้บ้าง
ครับ
แต่ก็ยังยอมรับว่ากัปตันแกร่ง
ใช่ ต่อยาก
เตะซ้ายเขาแทบไม่มีอาการเลยนะเตะเข้ากันหลายดอกอะเขาเฉยเดินเดินต่อ
เฮ้ยบอกว่าไม่มีใครให้กำลังใจไม่ได้นะมีคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเต็มเลย
นี่
ถ้าเป็นนักมวยเมื่อกี้มีพี่ยอดพนมรุ้ง
ไม่ก็ ขอบคุณทุกคนครับที่คอยให้กำลังใจครับ
ครับผมพี่ยอด
แต่พี่ออสที่สำคัญสุดแล้ว
ใช่น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหล
<laughs> น้ำตาจะไหลมีพี่ยอดพนมรุ้งเข้ามาคอมเมนต์เลยเมื่อกี้
วันนี้ก็วิจารณ์ตรงข้ามด้วย
ไม่ใช่วิจารณ์ตรงข้ามแบบ
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ย
จริงเหรอเนี่ย
วิจารณ์ตรงข้ามแบบเอ้ยเข้าไปก่อนไงฝั่งนู้นเพราะว่าเลเปิดเนี่ยแสงมีต่อ
เฮ้ย อ๋อ
ที่จริงเขาเปิดผิดครับ
จริงๆเปิดผิดนะเปิดผิดฝั่งนะ เออ แต่สุดท้ายจริงๆเนี่ยพี่ก็
ไม่ยอมรับว่ากระดูกมวยเขาเป็นรองพี่เขาครับ
แต่ชื่อเนี่ยเราเหนือกว่าพี่เขาแต่กระดูกก็เป็นรองแต่ชื่อแบบ
มันก็ไม่ได้เหนือแล้วครับก็แบบช่วงนี้เฉยครับ
ชื่อที่คนรู้จักไงแบบว่า คนรู้จักมาหลายปีที่แบบว่าแสงมณีแสงมณี บางคนเนี่ยเขายังไม่รู้เลยนะว่ากัปปิตันชื่อเดิมชื่ออะไรเขาจำไม่ได้เขาหายไปมีอยู่ช่วงนึงเขาหายไป
ครับ
พี่เต้ว่าไงบ้างพี่พี่เต้มายืนข้างๆกันหน่อยพี่ มายืนข้างหน่อยเป็นไงบ้างพี่วันนี้มัน
ครับ แล้วก็ยังไม่รู้เป็นไง
แต่เขาก็แกร่งจริง ไม่มีอาการไม่มี
หนักไหมน้อง
<laughs>
หนัก
เป็นนักมวยในค่าย Sor phattanachai คอมเมนต์ดีไม่มีใครว่าไม่มีใครอะไรเลยนะ
ไม่
เพราะลูกพี่ที่ดีมาก
เด็กทำเต็มที่แล้ว
ถ้าเป็นค่ายอื่นนี่โดนบ่นแล้ว
อืม
ใช่เจ้าของสโลแกน
เสียตังค์ไม่เสียชีวิตครับผม
แต่เสียบ่อยๆก็ไม่ค่อยดีนะมันก็ต้องมีได้บ้างนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องมันพลาดแล้ว
อืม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 
รอเดี๋ยว หาโอกาสใหม่
อืมอืม วันนี้พี่เต้คิดว่าเราไปพลาดจังหวะไหนจุดไหนพี่ ป้องกันหมัดไม่อยู่หรือยังไง
มาแต่เขาเดินหนัก
แต่เขามาหลายหมัด
เขาใกล้เกม เขาใกล้เกมดีเขาเดินเร็ว
เขามาหลายหมัดด้วยมันไม่ได้มา1-2 1-2มันมี3 4 5
นี่เขามีลูก
เตะขาอีกมันกังวลไปหมดอะนะ
ไม่ทันไม่ทันวันนี้เขามาเร็ว
บอลไปนั่งพักก่อนได้
เขาใกล้เกมมาดีมาก
อืมอืม
เนาะ แล้วมันพลาดเลย
ก็ประมาณนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่เก็บมาฝากกันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยครับ
ถามว่าแก้มือไว้ก็เดี๋ยวรอโอกาสนะครับ
อืม
รอโอกาสก่อนครับแต่พี่เขาแข็งจริงครับก็ยอมรับครับเราสู้เขาไม่ได้ครับ
อืมอืม ช่องทางการติดตาม
แพ้ แพ้ก็คือแพ้
ช่องทางการติดตามบอล Facebook ชื่อว่า
ก็น้องบอลแสงมณีครับ
ครับ
ครับพี่ออนรู้ดีครับ
ตอนนี้ รู้ดีนะแต่บางอย่างพี่ก็ไม่รู้นะที่บอลทำพี่ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันบางอย่าง
ครับ <laughs>
มีแฟนยัง
ครับ
มีแฟนยัง
ยังครับ
เหรอแล้วจะมีแล้วหาเผื่อพี่ด้วยแล้วกัน
ครับเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวสะกิดบอกพี่ออนคนแรกเลย
ดีมากดีมากโอเคพักผ่อนพักผ่อนสู้ๆน้องชาย
<laughs> ครับพี่ออนขอบคุณครับ